ฉันจำได้ว่าเขามาเก็บพันธุ์พืชปีของหันมันบ่ขนาดนี้ไงตรงปูของยิงเอาปูโลเท่าไหร่ก่อน
3 โล 100
3 โล 100
เก็บเอาเองเลยล่ะเก็บเอาเองเลยบอกทั้งหมูอยู่ในบ้านเขาสั่งอีกสั่งยาออกมาสักครู่นี่ ยิงเก็บเอาเลย เดี๋ยวพวกอยู่ในบ้านก็สั่งมาอีกนะ
สะออนเนาะ คือว่าเป็นหน่วยหอนมีติดต้นโอ้โหโตก็มีเป็น มันออกหัวปีดีแล้วเนี่ย
ในสวนตรงเนี้ยนะครับปลูกทำทั้งหมดกี่ไร่ครับ
10 ไร่ครับ
10 ไร่มีอะไรบ้างฮะ
10 ไร่ ที่หลักๆเริ่มแรกก็มีทุเรียน มีทุเรียนนี่ประมาณ230 ต้น เงาะ20 ต้น สรุปแล้วทุกอย่างมันปลูกสลับกันปลูกแซมไปเรื่อยๆแซมคือสรุปแล้วคือผสมผสานไม่อย่างใดอย่างหนึ่งจะมี เงาะ230เงาะ20 ต้น ทุเรียน230แล้วก็ จะมีแซมเป็นพวก มังคุดประมาณ40 ต้น มะยงชิดก็ประมาณ 40-50 ต้นมีน้อยหนามีขนุนมีกล้วยนี้เป็น แต่ก่อนนี้จะเป็นหลักเลยหลักพอดีเราปลูกทุเรียนมันใช้เวลาอย่างน้อยต้อง4 ปีใช่ไหมเราไม่มีผลผลิตอะไรที่จะได้นะเราก็เลยเอากล้วยนี่แหละมาแซมได้ทั้งกล้วยไข่กล้วยหอมทอง อันนี้เป็นหลักเป็นรายได้หลักประจำจนทุกวันนี้นะครับอยู่ด้านบนที่ขยาย ทุเรียนไปตอนนี้กล้วยกำลังงามนี่ เต็มเลย
ครับตอนนี้คือเราปลูกเป็นผสมผสานกัน
ผสมผสาน
มีรายได้ตลอดใช่ไหมครับ
ก็มีทุก ตอนนี้แต่ก่อนมันจะมีแซม พวกถั่วพูแซม มะละขี้นกแซมมะเขือ แต่ตอนนี้เราทำไม่ไหวแล้วทำคนเดียวครับทำคนเดียวก็เลย เรามาเอากล้วยเป็นหลักเอากล้วยเป็นหลักก็เลยกล้วยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งตัดครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณรายได้ก็ประมาณอาทิตย์ละพัน2,000 2,000ไม่เกิน 2,500ก็เป็นจะว่าหลักก็ไม่ใช่จะว่ามันก็คือมันจุนเจืออย่างอื่นได้ ก็มาเป็นทุนซื้อปุ๋ยซื้ออะไรต่างๆที่ดูแลพวกเงาะพวกทุเรียนนะครับ
ครับแล้วทุเรียนนี่พร้อมจะได้เก็บเกี่ยวช่วงไหนครับ
ก็ประมาณนี้ ทุเรียน ปลูกมาเกือบ5 ปีเดือนกรกฎานี้จะเต็ม5 ปีพอดี ก็เลยเอาลองดูเอาดอกปีแรกมันจะติดอะไรไหมอะไรประมาณนี้เรามือใหม่เนาะ เรามือใหม่ก็เลยไม่แน่ใจแต่ทีนี้ พอดีก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีแหละก็เลยติดเอาดอกมากได้ตัดทิ้งครับได้ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไม่งั้นมันเต็ม มันเกินอายุของที่เราจะไว้ ตอนแรกว่าจะไว้ต้นละประมาณ20แต่ทีนี้เถ้าแก่ ที่ชุมพรคนที่เขาเคยมาแนะนำเราตลอดมาเดือนละครั้งสองครั้งเขามาแนะนำว่าอย่างงู้นอย่างนี้ของเราพอดีใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ ใบมันสมบูรณ์สะสมอาหารได้เต็มที่ก็เลยต้นหนึ่ง46ต้น46ลูกต้นที่สูงสุดอ่ะตอนนี้ไว้46ลูกนอกนั้นก็35 40 20กว่า
ครับ
ลองนับต้นดูที่เอาดอกครับ24ต้นแต่ทีนี้มันติดลูกมา19ต้นก็ถือว่าเราถ้ามือใหม่จริงๆก็ถือว่าผ่านครับแล้วก็ลูกสวยเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับทุเรียน
อันนี้ ครับลักษณะดินเนี่ยเป็นดินอะไรครับ
ดินร่วนเม็ด มันร่วนซุยมันดินแดงดินดงถ้าเปรียบเทียบจากทางศรีสะเกษก็เป็นดินภูเขาไฟเหมือนกัน
อืม
ก็เคยไปดูแถวขุนหาญแถวกันทรลักษ์ก็เป็นเหมือนบ้านเรานี่แหละครับ ดินเหมือนบ้านเราอุดมสมบูรณ์อย่างนี้แหละครับ เหมือนกันเหมือนกัน
ทุเรียนนี่ออกประมาณกี่ตันครับ
ใส่หมวกด้วยค่ะเดี๋ยว
ปีนี้
ก็
มาได้
คาดว่าประมาณ เกินตันน่ะ
ครับมีคนจองหมดหรือยังครับตอนนี้
เกินตัน หมดแล้วครับแต่เจ้าของยังไม่รู้ <laughs> ว่าจะออกมาออกก้อย
ครับแล้วทีนี้เงาะเนี่ย ตอนนี้คือเก็บเงาะขาย
ตอนนี้เก็บเงาะขายครับ
เงาะออกเยอะมากไหมครับ
เงาะ20ต้นก็ดกมาก
ครับเรามีเทคนิคหรือวิธีการยังไงในการดูแลให้มันออกผลผลิตเยอะขนาดนี้
อ๋อเทคนิคก็เหมือนทุเรียน งดน้ำอย่างทุเรียนงดน้ำไป16วัน งดน้ำให้ใบเฉาให้ต้นมันเครียดให้อากาศมันร้อน ตรงใต้โคนต้นนี้ก็โล่ง ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็ให้มันเหี่ยวละให้ใบเหี่ยวแล้วค่อยมาให้น้ำอีกทีหนึ่งเทคนิคมันเยอะมากแต่พื้นที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับมันไม่เหมือนกันอย่างกรณี ทางอื่นเขามาเขาแนะนำให้เราว่า ให้น้ำประมาณ30นาทีแต่ของเราแค่10นาทีก็พอ มัน สภาพพื้นดินมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ระบบน้ำมันจะเบาหรือหนักเกินไปเบาเกินไปความดันแรงดันของน้ำนะมันจะเปรียบเทียบกับแปลงอื่นก็ไม่ได้จะตาม30นาทีเหมือนเขาก็ไม่ได้ คือเงาะนี้ ปีที่ผ่านมาติดลูกแค่5ต้น แต่ปีนี้ลองมาทำสูตรของทุเรียนงดน้ำเหมือนกันงดน้ำไป9วัน ใบมันก็เริ่มเฉาครับใบเริ่มเฉาแล้วทีนี้เราก็ให้น้ำประมาณ10นาที งดไป9วันให้น้ำ8วัน9วันให้น้ำ10นาทีแต่ทีนี้เว้นไปอีก3วันมาให้อีก10นาทีแต่ทีนี้มันเกิดความเครียดมันเกิด ความเครียดมันยังไงมันก็ต้อง สืบพันธุ์ของมันให้ได้มันก็เลยมันเร่งออกดอกมาพร้อมกันทั้งหมดทั้ง20ต้นเลยเข้าใจแล้วว่าเงาะจะให้มันดอกจะให้มันออกดอกพร้อมกันต้องทำอย่างนี้เหมือนทุเรียนครับ
อืมครับแล้วทีนี้เราขายอยู่กิโลเท่าไหร่ครับเงาะ
ตอนนี้3 โล 100ที่สวนใครมาเองกินได้
อืมคือใครได้เกิดใครมาเยี่ยมสวนเราก็มาหยิบกินได้เลยเก็บ
ครับ
กินได้เลย
น่ากินได้
หากนำออกไปก็ขายอยู่3 กิโลร้อย
ครับ
ครับวันวันหนึ่งนี่ขายได้เยอะไหมครับมียอดสั่งเข้ามาเยอะไหมครับเงาะ
ประมาณ50กิโลก็ประมาณ เก็บมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วมั้งเกือบ10วันแล้วครับก็ประมาณวันละ45กิโลถึง50กิโลเอาเท่าที่แรงรับแค่เราทำได้แต่ละวันแค่นั้นนะครับ
อืม อยากจะฝากเบอร์โทรในการติดต่อไว้ไหมครับว่าหากใครสนใจที่จะเข้ามาชมสวนหรือสนใจสั่งเงาะหรือทุเรียนอะไรเงี้ย
เบอร์โทร 084 497 1416ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่สมชายเกษียณแล้ว2ปี
ครับผม
ตอนนี้เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสิงสางครับ